9ครับ
หลุด
ที่35 19ท้ายป.1ครับพร้อมนะครับ
มันไม่มีแรงดึง
ความเน้นนะครับไม่ความเน้นนะครับให้น้ำเลย
จอดรถที่ปั๊มเลยจะได้หนีไป
ทำได้ต่อไปนุ่มดีครับนุ่มดีนุ่มดีนะนุ่มดีนะครับรับน้ำมา4 3 2 4 4มาแล้ว4มาแล้ว
1
ครับ2รอบครับ2รอบครับ กรรมการคิดว่านะครับรุ่น50ไม่เปลี่ยนเบอร์นะครับ5 4 3 2 1ใช่ครับ ลูกกระเปียว3รอบโอเคไหม ฮะ ขอห้า
โทษครับ
โอเคใครไม่เห็นด้วย3นะ ถ้ามีคนค้าง
ไปเลยครับ ไปครับ ไปครับไปเลยครับ ไปครับ ไป
อ้าว
ครับ
นะครับรุ่นนี้
ใบสุดท้ายว่ะว่าเป็นนะ
เอา 6 กับ 40นะครับ ไล่กันมาติดๆเลยนะครับ
เออ เอ้ย
2 วัน
ขอบคุณครับ
ได้เยอะมาก
เจ็บครับ ใบสุดท้าย
3 รอบใช่ไหม3 รอบ
ที่เจ็ดหนุน มีถ้วยกี่ใบไม่รู้
ถ้วยเจ็ด
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง ขวาไปเลย ไงอุ้มอิ่ม <laughs> อีกรอบแล้ว
ระวังรถสวนนะครับ ที่หนึ่งหนึ่งที่หนึ่งหนึ่ง
ขอบคุณครับ
เพราะว่า เจ้าภาพเองไม่มีใครส่งไม่มีใคร มาแล้วครับ เราจะจบกันอยู่ด้านหน้านี้เลยใช่ไหมครับท่าน W11 ครับแล้วก็อีกรางวัลหนึ่งนะครับ
ก็ขาดคนหนึ่ง
จังหวัดไหนนะครับจังหวัดไหนที่ส่งนักกีฬามาแข่งขันมากที่สุด ไปครับจังหวัดอีกครั้งหนึ่งนะครับการสนับสนุนงบประมาณในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ แล้วเราก็สัญญากับนักกีฬาเต็มที่เลยนะครับว่า เชิญครับท่านที่ได้รับรางวัลนะครับหรือว่ากลับไปแล้วคนยังไม่กลับไหม นะครับ 45 A